Someone to hold me tight, that would be very nice. Someone to love me right, that would be very nice. Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand, to be a team with me. So nice, life would be so nice if one day I'd find
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ พิสาไว้ความดีค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์อยู่ที่บริษัท Ovation Studio ค่ะ เป็นบริษัททำ Event Organizer ค่ะ ก็เป็นบริษัทรับจัดอีเวนต์นะคะ แต่ปกติบริษัทเราเนี่ย ก็จะได้รับงานที่เป็นเกี่ยวกับ ด้านวัฒนธรรมซะเยอะ เช่น ที่บริษัทที่ทำมาทุกปีก็จะเป็นโขนพระราชทานของสมเด็จ หรือว่าตอนนี้งานที่ทางทีมเราทำอยู่ก็คืองานศิลป์แผ่นดินที่พระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ ก็ปกติก็คือว่าพยายามทาครีมกันแดดทุกวัน เคยเพิ่งไป ต่างประเทศมาแล้วตอนนั้นหน้าเผลอก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าให้เปลี่ยนครีมกันแดดเป็นเขาเรียกเป็น physical sunscreen นะคะ เพราะว่าเหมือนพอหน้ามันร้อนบางทีเราแพ้แดดแล้วหน้ามันเห่อขึ้นก็เลย เพิ่งเปลี่ยนตัวครีมกันแดดใหม่ แล้วก็ถ้าเวลาออกแดดเยอะๆก็พยายามว่าไม่แต่งหน้าจัด เราแค่ทาครีมกันแดดทาแป้งเด็กแค่นี้แล้วก็เวลาที่ พอเหมือนถ้าสมมติเราได้กลับมาพักในที่ร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้างหน้าทาครีมกันแดดใหม่ทาแป้งใหม่ จะได้ให้หน้าได้พักด้วย
To me, someone who's ready to give love a start with me.
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากก็คือทาครีมตอนกลางคืนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าไม่ค่อยชอบทาเพราะว่าออกมาเหลืองๆมันเหนอะหนะก็ใช้คละกันหลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอย่างหน้าถ้าเวลาล้างหน้าเนี่ยหลังจากใช้ AI Remover แล้วอะค่ะ ก็จะใช้ของ Burt's Bees เป็น Facial Cleanser เพราะว่าชอบที่กลิ่นแบบเวลาใช้แล้วมันหอมดีกลิ่นมันจะออกแบบเหมือน ส้มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เวลาเรานวดหน้ามันก็แบบผ่อนคลายไปด้วย ถ้าทาครีมปกติใช้ยี่ห้อเจอร์เก้นนะคะ ใช้ตัวแบบเข้มข้นของเขาจะชื่อ Ultra Healing หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนผิวแห้ง เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตอนนั้นไปหาหมอ แล้วหมอบอกว่าให้ลองไปซื้อเป็น physical sunscreen มาใช้ ก็หมอก็บอกยี่ห้อมา 2-3 ยี่ห้อ ก็เลยเหมือนทำ research อะไรเงี้ย อย่าง Neutrogena ไฟเคยใช้อย่างอื่นเขาหลายอย่างแล้วก็ไม่แพ้ ก็เลยค่อนข้างจะเชื่อถือ ก็เลยแบบเอายี่ห้อนี้ละกัน อันนี้ หาที่เมืองไทยไม่ได้เลยฝากน้องซื้อมา มีตัวนี้ที่เมื่อกี้บอกอะค่ะ ก็คือว่าตัวเนี้ย มันเวลานวดแล้วมันหอมแล้วมันง่ายมากเลยเพราะว่าพอเราลบตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็แค่นวดนวดนวดนี้แล้วมันก็จะขจัด สิ่งสกปรกออกแล้วก็ล้างหน้าเสร็จก็เสร็จเลยแล้วมันแบบบางยี่ห้อเราใช้แล้วหน้ามันจะตึงๆอันนี้ไม่ ไม่ค่อยมีจริงๆเป็นคนทานเยอะมากถ้าแบบเพื่อนหรือพี่ที่ทำงานด้วยกันจะรู้ว่าเป็นคนทานเยอะ ก็แบบตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนก็เริ่มมีอายุขึ้นมานิดนึงแล้วเหมือนเพิ่งเริ่มมาช่วงหลังๆเนี่ยค่ะก็ถ้าสมมติไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก ก็ จะทานมื้อเย็นประมาณให้เสร็จประมาณทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ทานอะไรแล้วเพราะไม่งั้นมันแต่บางทีออกกองเราก็เวลาออกไปทำงานข้างนอกบางทีก็ห้ามไม่ได้ ก็ทำงานเสร็จ 4-5 ทุ่มก็ต้องทานแต่ว่าก็เหมือนเริ่ม conscious กว่าเดิมนิดนึงเมื่อก่อนนี้ทานทุกอย่าง ก็ จริงๆชอบทานส้มเพราะว่าแบบ ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเป็นหมอแล้วพ่อก็จะชอบย้ำตลอดว่าต้องกินวิตามินซีนะเวลาจะป่วยปุ๊บเขาก็จะทันทีว่าแบบ กินวิตามินซีหรือยังกินเช้าเย็นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แบบก็จะกินทั้งวิตามินซีทานน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะทานจริงๆไม่ค่อยชอบทานผลไม้แต่ตอนนี้บังคับตัวเองให้ทานผักเยอะขึ้น ชอบทานผักมากกว่า
Cling to me, stay with me right or wrong. Someone to sing to me.
ก็ถ้าว่างจะพยายามนอนให้ได้เยอะที่สุดพยายาม ทำไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าวันไหนที่ไม่มีงานเนี้ยค่ะจะพยายามนอนให้ได้แบบ8 ชั่วโมงเพราะว่าบางทีพอเรานอนไม่พอเรารู้สึกตัวเลยว่ามันล้าแล้วบางทีสมองมัน ล้าเรารู้สึกเราทำงานได้ไม่เต็มที่นอนเนี้ยสำคัญแล้วก็พยายามดื่มน้ำแต่ถ้าเวลาหน้าแบบ เวลาเรารู้สึกว่าหน้าเราล้ามากๆบางทีก็มาร์กหน้านิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อจะได้เหมือนแบบช่วยเรื่องเร่งด่วน แต่งธรรมชาติอะค่ะถ้าแบบวันธรรมดาก็จะไม่แต่งเยอะมากอย่าง ตลับเนี้ยใช้ทุกวันเพราะว่าสีมันจะเป็นโทนธรรมชาติออกน้ำตาลน้ำตาล ก็จะใช้ได้ทุกวันแล้วก็จะเขียนอายไลเนอร์เขียนคิ้ว แต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าหน้าแบบซีดมากก็จะทาปากสีสดๆอย่างที่บอกว่าถ้าเวลารู้สึกว่าหน้าซีดหรือเหนื่อยเนี่ยจะทาประมาณเนี้ยปุ๊บแล้วมันก็จะอยู่ คือเคยลองทาสีแดงเหมือนกันแต่รู้สึกว่าชมพูเข้ากับหน้าเรามากกว่า ก็ที่พกทุกวันก็จะเป็นลิปมันนะคะเพราะว่าเป็นคน บางทีจะลืมทานน้ำแล้วเวลาทำงานบางทีจะแบบอ้าวปากแห้งแล้วแต่ไม่มีเวลาทานน้ำจะหยิบลิปสติกขึ้นมาทาก็ไม่มีกระจกนะคะแล้วแบบเลยทำยังไงก็ลิปมันนี่แหละเร็วสุดอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวนี้ก็จะ พกติดตัวตลอดแต่ว่าถ้าก่อนออกจากบ้านจะชอบเขียนต้องเขียนคิ้ว ก็ใช้ของ Anastasia เป็น เพราะว่าชอบใช้มาตั้งนานแล้วแล้วก็ไปทำที่ร้านเขาด้วยก็เลยจะติดซื้อผลิตภัณฑ์เขามา รู้สึกว่าคิ้วมันเป็นเหมือนเกราะของใบหน้าพอเราเขียนปุ๊บแล้วมันถึงไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วย
Life with me. Someone to cling to me, stay with me right or wrong. Someone to sing to me some little samba song. Someone to take my heart and give his heart to me. Someone who's ready to give love a start with me. Oh yes, that would be so nice, nice. Should it be you and me? I could see it could be nice.